วันนี้แรง 52 จังหวัดฝนมากสุด 80% ของพื้นที่อุตุประกาศเตือนฉบับที่ 10 พื้นที่เสี่ยงภัย 5 ภาค 50 จังหวัดปักหมุดด่วนพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคมในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามประกาศกรมอุตุฉบับที่ 10 แจ้งเตือนผลกระทบจากพายุฤดูร้อนจนถึงในวันนี้ 12 พฤษภาคมในทุกภาครวมถึงแนวโน้มฝนเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคและในด้านของแนวโน้มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะเริ่มขึ้นแล้วจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นนะคะรวมถึงผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็เริ่มแล้วนะครับหลังจากที่ไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาก็เริ่มมีพายุฤดูร้อนแต่ความรุนแรงมากกว่าพื้นที่อื่นหน่อยก็จะมีในด้านของลมกระโชกแรงบางพื้นที่ก็มีลูกเห็บตกอย่างเช่นที่บริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยา รวมถึงลำปางก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนไปตามๆกันนะครับ ภาพข่าวเหตุการณ์แรกที่บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน 17:30 น. 10 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบริเวณพื้นที่ตำบลถ้ำรอดอำเภอปางมะผ้าแม่ฮ่องสอนเป็นเหตุให้มีต้นไม้ล้มทับบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนและสัตว์เลี้ยงได้รับผลกระทบ นอกจากนั้นแล้วนะคะที่บริเวณพื้นที่ จังหวัดเชียงรายก็ได้รับผลกระทบเช่นกันเมื่อวานนี้ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 14:30 น.เกิดพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ตำบลเจริญเมืองตำบลม่วงคำอำเภอพานจังหวัดเชียงรายส่งผลให้มีต้นไม้ล้มทับกีดขวางทางการจราจรและบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายหลังคาเรือนนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่จังหวัดพะเยาเมื่อวานนี้เช่นกัน 11 พฤษภาคม 14:40 น.เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงพื้นที่ตำบลแม่ปืมอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาส่งผลให้ต้นไม้ล้มกีดขวางทางการจราจรบริเวณถนนพหลโยธินสายหลัก ส่วนที่บริเวณพื้นที่ห้างฉัตรและเถินจังหวัดลำปางก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา 15:10 น.เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในพื้นที่ตำบลปงยางโคก อำเภอห้างฉัตรและตำบลแม่ปะอำเภอเถินจังหวัดลำปางส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลังคาเรือนอย่างที่เห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับยังมีอีกหลายพื้นที่ที่แอดมินไม่สามารถนำมาไล่เลียงและนำเสนอข่าวได้นะคะเพราะมีระยะเวลาอันจำกัดแอดมินก็นำมาให้รับชมกันในบางพื้นที่ในบางเหตุการณ์นะคะนอกจากภาคเหนือแล้วก็มีบริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกในบางพื้นที่ก็จะได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับ แต่ที่เน้นๆในช่วงนี้คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานเพราะในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมจะแผ่ลงมาปะทะบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานก่อนดังนั้นความรุนแรงของสภาพอากาศจากหย่อมความร้อนที่ปกคลุมในด้านของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปะทะก็เกิดเป็นพายุฤดูร้อนได้นะครับความรุนแรงสภาพอากาศขึ้นอยู่กับอากาศร้อนและความแปรปรวนสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่และหลังจากวันนี้เป็นต้นไป 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับในด้านของลมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มทำงานเป็นระบบ และเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะดึงกลุ่มฝนให้กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มทำงานนะครับหรือมรสุมประจำฤดูฝนในช่วงแรกจะยังไม่เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการและพอฝนตกต่อเนื่องมีปริมาณฝนพอควรในด้านของกรมอุตุก็จะออกประกาศการเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนในวันนี้แจ้งเตือนในด้านของพายุฤดูร้อน บริเวณประเทศไทยทางตอนบนและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้กระทบถึงวันนี้ 12 พฤษภาคม 2568 เป็นฉบับที่ 10 ประเทศไทยตอนบนยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและฝนตกหนักบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางแห่งเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนปกคลุมประเทศเวียดนามและทะเลจีนใต้ทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือจะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนในวันนี้ 12 พฤษภาคม 2568 พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน และฝนตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง เส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ มีข้อจำกัดการระบายน้ำ อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้น เนื่องจากระบายน้ำไม่สะดวก ไม่ควรอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับสิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผล เตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังจากลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มปกคลุมบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันและภาคใต้มีกำลังปานกลางส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในวันและเวลาดังกล่าวทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นขอให้ประชาชนวางแผนการใช้ชีวิตการเดินทางในช่วงวันและเวลาดังกล่าวอย่างระมัดระวังติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดกรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไป 12 พฤษภาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา กรมอุตุจึงได้ออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง 12 พฤษภาคม 2568 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้พื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ซึ่งนะคะฝนในวันนี้มากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกฝน 80% ของพื้นที่รองลงมาที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้รวมถึงภาคเหนือฝน 70% ของพื้นที่ส่วนภาคอีสานฝน 40% ของพื้นที่ส่วนมากตกทางตอนล่างของภาคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้เดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อนนะครับในแต่ละพื้นที่ 11:12 พฤษภาคมกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ ปัว 3.3 เชียงคำ 3.1 พะเยา 2.3 เชียงดาว 3.4 ชัยปราการ 4 แพร่ 7.7 เด่นชัย 11.9 ลอง 7.7 วังชิ้น 4.5 บ้านสวนป่าศรีสัชนาลัย 3.6 บ้านน้ำจวง 5.7 บ้านห้วยแมง 3.8 พิษณุโลก 1.6 พิจิตร 2.4 อุบลราชธานี 3.4 เดชอุดม 3.9 กันทรลักษ์ 1.8 ขุขันธ์ 1.2 นครนายก 5.5 สระบุรี 2 พนมสารคาม 3.8 คลองตะกลาว 2.1 หนองใหญ่ 8 ชุมแสง 4.7 สอยดาว 4.1 โป่งน้ำร้อน 4.9 ขลุง 6.1 ตราด 8.5 ประจวบคีรีขันธ์ 2.4 ทับสแก 2 บางสะพานน้อย 3.2 ชุมพร 2.1 ท่าชนะ 2.6 ขนอม 2.5 นครศรีธรรมราช 2.1 ทุ่งใหญ่ 3.6 ชะอวด 5.1 หาดใหญ่ 4 ปัตตานี 4 ยะลา 5.5 และนราธิวาส 3.9 15:12 พฤษภาคม เดชอุดม 8.9 กันทรลักษ์ 11.9 คูขัน 9.9 ศรีสะเกษ 8.1 ศิลาลาด 1 อุบลราชธานี 1.8 สุรินทร์ 2.1 สระแก้ว 1.3 ฉะเชิงเทรา 4.7 พนมสารคาม 7.3 คลองตะกลาว 8.2 สอยดาว 7.9 คลองหาด 4.1 โป่งน้ำร้อน 6.6 กรุงเทพมหานคร 3.7 พระนครศรีอยุธยา 2.1 ทองผาภูมิ 4.7 อุ้มผาง 1 สวนผึ้ง 2.9 หัวหิน 3.9 ประจวบคีรีขันธ์ 1 บางสะพานน้อย 2.8 สุราษฎร์ธานี 5.1 ตะกั่วป่า 4 นครศรีธรรมราช 6.2 ตรัง 6 หาดใหญ่ 6.9 และยะลา 3.7 ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 12-13 พฤษภาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนืออากาศร้อนฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 33-38 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ส่วนมากนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาและสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 31-34 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาและสูงสุด 32-34 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 30-32 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ